ตอนนี้นะครับกำลังจะเดินทางไปเปลี่ยนเป็นขอบ 14 นะครับแล้วก็จะถือโอกาสครับผมนะติดตัวนี้ครับผม Steelmate ครับผมนะตัวนี้คือตัวอะไรครับผมนะตัวนี้ครับผมนะจะเป็นตัวที่สามารถบอกได้นะครับว่าล้อทั้ง4ล้อณตอนนี้นะครับแต่ละล้อเนี่ยลมยางเป็นเท่าไหร่นะครับแล้วสำหรับในรถนะครับไม่มีเหรอครับผมนะในรถนะครับจะเป็น TPMS นะครับเรียกว่าเป็นแบบ indirect ครับผมนะครับนะง่ายๆครับสังเกตครับผมนะถ้าเรามาหน้านี้ครับผมนะหน้านี้นะกดเข้าไปนะครับ ตรงคำว่า alter นะครับผมนะมันจะมีบอกว่า reset ค่าตรงนี้ครับผมนะ reset ตรงนี้เอาไว้ทำอะไรครับผมนะสังเกตครับผมนะ ตรงขอบตรงนี้ครับผมนะครับจะเป็นสีเหลืองครับผม สังเกตลองสังเกตตรงนี้ครับตรงนี้จะเป็นสีเหลืองครับผม นี่ครับผมตรงเนี้ย ในกรณีที่เราขับรถอยู่นะครับนะแล้วล้อทั้ง4ล้อเนี่ยมีล้อใดล้อหนึ่งครับผมนะที่เกิดความไม่สมดุลขึ้นมานะครับจะมีสัญลักษณ์เมื่อสักครู่ขึ้นนะครับเราก็ควรที่จะไปตรวจเช็คลมยางครับผมนะว่าล้อใดของเรานะครับเกิดอาการเรียกว่าแรงดันลมยางต่ำหรือว่าล้อนั้นอาจจะมีปัญหานะครับแต่ในกรณีที่ล้อทั้ง4ล้อครับผมนะครับเกิดแบนเท่ากันหมดนะครับเช่น29 28 ทั้ง4ล้อนะครับแรงดันลมยางตรงนี้ก็จะไม่ขึ้นครับผม นะครับผมก็เลยไปหาตัวนี้มาครับผม Steelmate เดี๋ยวไปดูการติดตั้งกันนะครับ หลังจากติดตั้งมาเรียบร้อยนะครับผมที่เช็คลมยางครับผมนะฮะเราก็สามารถเห็นได้แล้วครับผมนะอุณหภูมิภายนอกของล้อเท่าไหร่นะครับลมยางทั้งหมด4ล้อเป็นเท่าไหร่ครับผมนะครับซึ่งตัวนี้นะครับจะสะดวกมากเลยนะครับในกรณีที่เราขับรถไปอยู่นะครับนะแล้วมีสัญญาณพวกลมยางเกินขึ้นมาเนี่ยเราสามารถดูตรงนั้นได้แล้วเราจะรู้ว่าเป็นล้อไหนนะครับแต่ปกติของเดิมเนี่ยนะครับมันจะขึ้นโชว์ตรงนี้ครับผมนะเป็นขึ้นสัญลักษณ์ว่ายางมีอาการแบนนะครับนะซึ่งเราก็ต้องมาจอดรถแล้วก็ต้องดูว่า4ล้อนั้นเป็น4ล้อไหนอีกทีหนึ่งด้วยนะครับขอบคุณสำหรับการรีวิวนะครับ